สวัสดีครับ ผมน้องปลาวาฬชอบรีวิว วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการต่อใช้งานชุดโซล่าเซลล์นะครับ ชุดใช้งานจริงนะครับ เดี๋ยวเราดูวิธีการต่อใช้งานกันเลยนะครับ สำหรับชุดใช้งานจริงนะครับ เราต้องมีระบบ safety ที่ดีขึ้นนะครับ นะครับ บอร์ดตัวนี้จะเป็นบอร์ดที่ผมว่าผมใช้มาจาก ฝาตู้กับข้าวตัวเก่านะครับ พอดีตู้กับข้าวมันพังนะครับ ผมเห็นมันใช้ได้อยู่นะครับ ผมก็เลยเอามาทำบอร์ดนะครับ สำหรับวิธีการต่อใช้งานนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับง่ายๆนะครับ แต่ว่าเราต้องมีตัว นี่นะครับ Surge Protection นะครับ แล้วก็พวกตัว safety ที่มากขึ้นนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้สายมาจากแผงโซล่าเซลล์นะครับ แดงบวกนะครับดำลบนะครับ ก็มาเข้าตัวเบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์นี่ผมจะเป็น สิบหก แอมป์นะครับ เพราะว่าผมจะทำการเพิ่มแผงนะครับ เป็นสองแผงครับ ตอนนี้ผมใช้แผง หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ สิบแปด โวลต์นะครับ ก็จะได้กระแสอยู่ที่ แปด แอมป์นะครับ หากสองแผงก็ สิบหก แอมป์นะครับ จะพอดีกับเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ นะครับ แดงบวกนะครับ ฝั่งบวกนะครับ ผมก็จะมาเข้าตัว Surge Protection นะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับ จำเป็นต้องมีนะครับ ไว้เวลาไฟเกินนะครับ จะทำการตัดนะครับ ไม่ให้อุปกรณ์พวก charger หรือว่าอินเวอร์เตอร์นะครับ เสียหายนะครับ เราต้องควรมีนะครับ ตัว Surge Protection นะครับ ราคาร้อยสองร้อยก็เยอะแยะนะครับ กันไว้ดีนะครับ แต่ว่าชุดก่อนนะครับ ชุดเล็กนะครับ ผมถึงไม่มีเพราะว่าตัว charger นะครับ มันราคาถูกนะครับ อุปกรณ์ไม่ได้เยอะนะครับ แต่นี่ชุดใช้งานจริงนะครับ อุปกรณ์เยอะขึ้นนะครับ จำเป็นต้องมีนะครับ ตัว surge นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ป้องกันต้องเยอะขึ้นนะครับ อันนี้ก็ วิธีวิธีการต่อนะครับ แดงนะครับ มาจากแผงนะครับ เข้าเบรกเกอร์นะครับ แล้วก็เอามาเข้าตัว surge นะครับ ดำก็ลบนะครับ เอาก็เอามาเข้า surge เหมือนกันครับ นะครับ ดี ซี บวกนะครับ ดี ซี ลบนะครับ ก็จะมี สัญลักษณ์บอกนะครับ ก็ตามขั้วนะครับ แล้วก็มาลงนี่นะครับ มาออกนี่นะครับ อันนี้เป็นสายกาวนะครับ เราก็ไปตอกสายกาวลง ลงดินนะครับ ตัวนี้นะครับเอาสายไปตอกกาวลงดินนะครับ เท่านี้นะครับ อันนี้ก็ ชุดนี้นะครับ จะเป็นชุดเอาไปใช้งานนะครับ ก็คือว่า แดงนะครับ แดงบวกนะครับดำลบนะครับ ผมจะผ่านมานี่นะครับ ขึ้นมานี่นะครับ มาหาคัดเอาหลังเต่านะครับ เข้านี่นะครับ บวกนะครับ ลบนะครับ บวกมันจะเป็น ช่อง A นะครับ ผมจะมาเข้าช่อง A นะครับ นี่นะครับ A นะครับ จะเป็น เอ บี นะครับ เราก็ฟังออกนะครับ เราต้องดูดีๆนะครับ ครับ จะเป็น เอ บี เหมือนกันนะครับ จะได้ไม่ไม่ผิดขั้วไงครับ ครับ ก็ลงมานี้นะครับ แล้วผมก็ จะลงมาที่ตัว terminal นะครับ ครับ ลงมาที่ตัว terminal นะครับ ออกนี่นะครับ ออกนี่บวกลบนะครับ แล้วก็ลงมาหา terminal นะครับ terminal นะครับ บวกนะครับ บวกนะครับ แล้วก็มาขาสองครับ โดยผ่านฟิวส์นะครับ ฟิวส์ตัวนี้ผมจะใช้อยู่ที่ สิบ แอมป์นะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ทำการเพิ่มแผงนะครับ ยังใช้แผงเดียวอยู่นะครับ ได้ที่ แปด แอมป์นะครับ หากมีอะไรเกิดการช็อตเกิดขึ้นนะครับ ฟิวส์ตัวนี้จะขาดนะครับ แล้วก็ลงมานะครับ ขาสองนะครับ ถ้าเราต่อขาแรกนะครับ มันจะไม่ผ่านฟิวส์นะครับ ต้องให้ผ่านฟิวส์มาช่องขาสองนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นลบนะครับ ออกผ่านฟิวส์นะครับ ก็ออกไปขาลบนะครับ เท่านี้นะครับ ชุดลงไปหา charger นะครับ สำหรับตัวฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ผมจะมาอธิบายนะครับ ว่าผมจะเอาไปใช้อะไรนะครับ นี่นะครับ ต่อไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาลงหาตัว charger นะครับ ครับมาเข้าตัว charger นะครับ อันนี้สายจากแผงโซล่าเซลล์นะครับ ช่องแรกนะครับ แดงบวกนะครับ แล้วก็ช่องที่สองนะครับ ดำลบนะครับ ครับ อันนี้แล้วก็อันนี้สายมาจากแบตเตอรี่นะครับ ผมก็จะต่อ ชุดชุดแบตเตอรี่นะครับอย่าสับสนนะครับ อันนี้เป็นชุดแบตเตอรี่นะครับ นี่นะครับ ไอผมจะให้ดูที่สัญลักษณ์สีเลยนะครับ จะได้ไม่สับสนนะครับ แดงนะครับจะเป็นบวกครับดำก็จะเป็นลบนะครับ ผ่านเบรกเกอร์ ดี ซี นะครับ นี่ครับ แล้วผมก็จะเจาะไปนะครับ ก็วิ่งขึ้นมานี่นะครับ หาตัว charger นะครับ ครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ run ระบบเลยนะครับว่า ตอนนี้อยู่ที่ กี่โมง บ่ายสองสี่สิบเก้านะครับ จะได้ไฟที่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าวันนี้ก็ไม่มีแดดเลยนะครับ ฝนจะตกนะครับ ช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดีนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ สิบสองจุดแปด โวลต์นะครับ นะครับ แผงมาอยู่ที่ สิบเจ็ด นะครับ ได้อยู่ที่ หนึ่ง แอมป์นะครับ ศูนย์จุดเก้า นะครับ ถือว่าได้ไฟน้อยมากนะครับ เพราะไม่มีแดดเลยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็กดฝั่งนี้นะครับ ว่าผมใช้งานฝั่งนี้ผมก็ ดันไปฝั่งนี้นะครับ ลงมา ครับ แล้วก็ลงมาครับ มาชาร์จนะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมก็จะมา อันนี้ก็สายจากแบตเตอรี่นะครับ แต่ว่าพอดีผมสั่งสายแบตเตอรี่แล้วนะครับ แต่ว่าของไม่มาส่งนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ สีน้ำตาลเป็นลบนะครับ สีเอาสีน้ำตาลเป็นบวกนะครับ สีฟ้าเป็นลบนะครับขอโทษทีนะครับ นี่ครับ ก็มาขึ้นนะครับมาหาผ่านเบรกเกอร์นะครับ ลบบวกนะครับ เข้าตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ คลิปที่แล้วผมแนะนำไปแล้วนะครับ นี่ครับ มาเข้านี่นะครับ ลบนะครับ บวกนะครับ ตามลูกศรเลยครับ ตามสีก็ได้นะครับ สีดำนะครับ ดำแดงนะครับ อันนี้ผมทำการรันแล้วนะครับ ทางที่ดีก็เปิดไปตลอดก็ดีนะครับ เพราะว่ากระแสก็ไม่ได้กินเยอะนะครับ ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ผมก็ทำการใช้ปลั๊กเสียบนะครับ ปลั๊กเสียบแล้วก็ อันนี้จะมีไฟแล้วนะครับ ผมก็ลงมานะครับ มาหาเบรกเกอร์ อันนี้เป็นเบรกเกอร์ เอ ซี นะครับ เบรกเกอร์ไฟบ้านนะครับ ชุดเกาะรางนะครับ ก็มาเข้านี่นะครับ อันนี้ run แล้วนะครับ แล้วผมก็ออกนี่นะครับ มาหาตัวปลั๊กด้านบนนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ ครับ ด้านหลังก็อาจจะนี่นะครับ ชุดสายนะครับ นี่ครับ ไฟขึ้นมาหาชุดปลั๊กนะครับ ปลั๊กอันนี้ก็ชุดออกไปใช้งานนะครับ เอาเข้าบ้านนะครับ แล้วก็เดินสายไฟไปครับ อันนี้ผมจะใช้สายไฟที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ ใช้สายไฟ หนึ่งจุดห้า นะครับ ไอชุดนี้ก็จะเป็นที่เบอร์ สี่ square มิลนะครับ นะครับ สี่ square มิลนะครับ ชุดสาย วี เอส เอฟ นะครับ ชุดสายชุด control นะครับ ครับ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ อาจจะสับสนนะครับ ด้านหลัง สำหรับด้านหน้าก็มีเท่านี้นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ นะครับ ผ่านอินเวอร์เตอร์ แล้วก็ผมก็มาต่อปลั๊กนี่นะครับ ออกปลั๊กนี่ครับ โอ้ยผมจะทำการเปิดพัดลมดูนะครับ อันนี้ผมปลั๊กเป็นปลั๊กพัดลมนะครับ มาหาตัวพัดลมนะครับ เปิดการเปิดพัดลมนะครับ เบอร์สามเลยนะครับ ครับ เบอร์สามนะครับ พัดลมก็ทำงานนะครับ แล้วก็มาดูที่ตัวหน้าจอนะครับ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ อันนี้คือว่าชุดใช้งานจริงนะครับ สามารถเอาไปใช้งานจริงได้เลยนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ก็อยู่ที่ สิบสองจุดห้า นะครับ เพราะว่าแดดไม่พอนะครับ จะอาจจะใช้งานไม่ค่อยได้นะครับ ในช่วงนี้นะครับ หากเราอยากใช้งานจริงๆก็ช่วงแดดจัดๆนะครับ เพราะว่าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ ห้าร้อย วัตต์นะครับ แต่ทางที่ดีนะครับ ผมแนะนำให้นะครับ ให้ใช้ไม่เกิน สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ นะครับสำหรับวิธีการเราจะเช็คนะครับ ว่าจะดูวัตต์ยังไงนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะมาแนะนำตัววัตต์มิเตอร์นะครับ จะได้เป็นการเช็คนะครับว่าเราใช้กระแสไฟเท่าไหร่นะครับ กระแสไฟบ้านครับว่าใช้กี่วัตต์นะครับ เราจะได้คำนวณอินเวอร์เตอร์ให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ให้เพียงพอนะครับ ครับ ชุดใช้งานก็มีเท่านี้นะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปนี้นะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ